ครับก็จะบอกว่ามาตรา 112 เนี่ยมันมีปัญหาด้วยตัวมันเองเรื่องระวางโทษ เรามีรัฐธรรมนูญที่บอกว่าห้ามไม่ให้มีการลงโทษที่เป็นการทรมานโหดร้ายมาทำย่ำยีศักดิ์ศรี นิยามคำหนึ่งของโหดร้ายมาทำย่ำยีศักดิ์ศรีคือการลงโทษโดยไม่ได้สัดส่วน อันนี้มีคดี Weeks versus UK นะครับที่รับรองไว้ว่า การลงโทษทางอาญาการกำหนดโทษทางอาญาที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ ไม่ได้สัดส่วนกับความผิดนะครับใช้เขาเป็นเพียงเครื่องมือเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยทำผิดตาม คือศาลพูดง่ายๆอะครับถ้าผมพูดภาษาไทยก็คือศาลเชือดไก่ให้ลิงดู ใช้เขาแทนที่จะลงโทษเขาเพราะสิ่งที่เขาผิดแต่ศาลบอกไม่ได้ต้องลงโทษหนักๆนิติบัญญัติบอกไม่ได้รัฐสภาบอกไม่ได้ต้องลงโทษหนักๆคนอื่นจะได้ไม่ทำตามอันนี้ครับเป็นการลงโทษที่ผิดหลักสิทธิมนุษยชนที่เรียกว่าสิทธิที่จะไม่ถูกทรมานโหดร้ายต้องทำย่ำยีศักดิ์ศรีซึ่งปัจจุบันเรามีพรบฉบับนี้ผมเป็นกรรมการประจำพรบฉบับนี้อยู่ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะบอกนะครับเราต้องพยายามเข้าใจ2ประเด็นแล้วนะครับเรื่องตัวบุคคล นะครับเรื่องโทษ เราไปประเด็นที่3เรื่องการกระทำนะครับ ประเด็นที่3เรื่องการกระทำเรามีการกระทำอะไรบ้างครับที่เป็นการกระทำตามมาตรา112ดูหมิ่น ก็คือไปลดทอนศักดิ์ศรีเขานะครับจากเขาเป็นคนบอกเขาเป็นสัตว์เป็นนู่นเป็นนี่แต่ศาลฎีกายืนยันมาตลอดนะครับว่าการพูดจาไม่สุภาพกูมึงอัวลือไม่ใช่การดูหมิ่น การพูดจาไม่สุภาพเนี่ยมึงมาพาโวยท้าตีท้าต่อยไม่ใช่การดูหมิ่นแต่ต้องเป็นการลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของเขา 2. การหมิ่นประมาทการหมิ่นประมาทเนี่ยนะครับก็คือการนินทาไม่ว่าจะจริงหรือเท็จพูดในทางที่เขาเสื่อมเสีย 3. อาฆาตมาตร้ายคือการข่มขู่ครับว่าในอนาคตเราจะมาทำร้ายเธอนะเราจะมาฆ่าเธอนะเราจะนี่คือการข่มขู่ไว้แสดงความเกลียดชังอาฆาตมาตร้ายเราจะเห็นว่าตัวบทพวกนี้มันค่อนข้างชัดเจน แต่ว่าเวลาศาลเอาคำพวกนี้ไปใช้อะครับศาลหลุด จากคำว่าดูหมิ่นซึ่งใช้กับคนธรรมดามาตรา393ศาลหลุดจากคำว่าหมิ่นประมาทที่ใช้กับคนธรรมดามาตรา326ศาลหลุดจากคำว่าอาฆาตมาตร้ายซึ่งไม่มีการใช้กับคนธรรมดาโดยศาลไปเข้าใจ หรือการตีความว่าแสดงรวมถึงการไม่แสดงความเคารพ ไม่รักไม่แสดงความเคารพอย่างการแต่งกายเราจะเห็นนะครับมีคดีหนึ่งแต่งกายทำเป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือการพาโรดี้การล้อเลียน แต่มันไม่ได้ลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ มันไม่ได้ดินทาว่าร้ายว่าเขาไม่ดียังไงนะครับหรือ มันไม่ได้แสดงความอาฆาตมาร้ายว่าในอนาคตเราจะมาทำร้ายคุณยังไงอันนี้ผมคิดว่ากฎหมายอาญามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันควรจะจำกัดขอบแบบนี้